อยากบอกอะไรกับคนที่ยังไม่มีแฟน
ถึงจะไม่มีสถานะ แต่ถ้ามีหมูกระทะเราก็อยู่ได้
อยากบอกอะไรกับคนชอบดื่มเบียร์
เป็นคนเมามันก็ไม่ดี พอเป็นคนดีเธอก็ไม่เอา
อยากเตือนอะไรกับนักเรียนที่ยกพวกตีกัน
ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้นะ ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้นะ
อยากบอกอะไรกับคนที่กำลังอกหัก
ปากบอกว่าเราเป็นคนสำคัญ แต่การกระทำเป็นได้แค่ตัวสำรอง
อยากบอกอะไรกับคนที่ไม่มีแฟน
โสดไม่โสดไม่รู้แต่รูปคู่ไม่เคยมีเลย รูปคู่ไม่เคยมีเลย
อยากถามว่าหนูเป็นคนยังไงคะ
เป็นคนตรงตรงตรงนี้ยังว่าง ข้างๆยังไม่มีใคร ตรงนี้ยังว่าง ข้างๆยังไม่มีใคร
อยากบอกอะไรกับคนที่ไม่มีแฟน
เป็นโสดก็เบาใจ แต่ไปหนักหัวใครก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ไปหนักหัวใครก็ไม่รู้เหมือนกัน
อยากให้ผู้ชมแนะนำอะไรไหมคะ
มีแชมพูแนะนำสำหรับผมที่ไม่มีแฟนไหม
<laughs> อยากบอกอะไรกับคนที่ยังไม่มีแฟน
คอเกตเป็นยาสีฟัน คอทุกวันเป็นได้แค่เพื่อนเธอ
อยากถามว่าหนูมีแฟนหรือยังคะ
เป็นคนโสด ไร้คนเคไม่มีแม้แต่คนคุย
ทำไมถึงมาทำเอง คุณแม่ไปไหนคะ
แม่ไปร้านทอง
ซื้อทองเอาไว้เก็งกำไรเหรอ
เอาทองไปจำนำ เอาทองไปจำนำ
เที่ยวทะเลรู้สึกยังไง
มาทะเลเพื่อจะพัก มาทีไรก็อกหัก ไม่ได้พักสักที
นายกคนใหม่ของประเทศไทยคือใครคะ
ลุงหนู
เก่งมากเลยค่ะ
หนูเชิญยิ้ม หนูเชิญยิ้ม
ทำไมถึงมาทำเอง คุณแม่ไปไหนคะ
แม่มัวแต่ดูเจนนี่ไลฟ์สดรอเอฟครีมดาราอยู่ครับ วันนี้แม่ทำเนื้อย่างมาให้กินครับ
หนูเห็นหมาลุงไหม มีคนบอกว่าหมาลุงวิ่งเข้ามาบ้านนี้
พอจะมีคำแนะนำเรื่องยาแก้ปวดไหมครับ เพื่อนสนิทของผมโดนผึ้งต่อย ท่าทางเขาจะไม่รอดแล้ว ท่าทางเขาจะไม่รอดแล้ว